กลับมาสู่เบรกที่2นะครับของ Sport Talk with กูรู นะครับยังอยู่กับพี่ไก่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเมื่อกี้พูดกันถึงเรื่องประวัติแล้วก็
ค่ะ
ความสำเร็จที่เราได้มาแล้วพอหลังจากที่เรากลับมา จากได้เหรียญมา
ค่ะ
เราวางแผนอนาคตยังไงบ้างครับ
คือกลับมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วพอจบโอลิมปิก 2004 ไก่เล่นต่ออีก
อืม
2 ปี
ครับ
ค่ะเล่นต่ออีก 2 ปีเพราะว่าตอนนั้นเรามองว่าคือมันยังไม่มีเด็กขึ้นมาทดแทนด้วยแหละค่ะก็เลยว่าก็สมาคมยังไม่มีใครก็เล่นไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ครับ อืมอืม
พอเล่น 2 ปีประสบความสำเร็จในเอเชียนเกมเอเชียนเกมเสร็จปุ๊บก็เลิกเล่นค่ะ
อืม ครับ
เลิกเล่นวางแผนก็คือสมาคมก็ยังอยากให้เราแบบช่วยงานในเรื่องของสมาคมอยู่ค่ะ
อ่า ครับ
ช่วงแรกๆก็ทำงานช่วยสมาคมในเรื่องของการบริหารงาน
อืมอืม
ในตัวสมาคมเอง
ครับ
แต่ว่าสมาคมก็ถามว่าเราอยากจะไปเป็นโค้ชไหมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคือเราเป็นนักกีฬาที่ดีได้แต่ว่าเป็นโค้ชที่ดีนี่เหมือนจะยากจังเลยอะไรเงี้ยค่ะรู้ส
อืมอืมอืม <laughs> อืมอืมอืมึ
กแบบพอเราเลิกเล่นแล้วเคยไปลองสอนน้องๆดูเหมือนกันก็รู้สึกว่า
ครับ อืม
โค้ช
ยากกว่าน่าจะยาก
ไทยเราอะ โค้ชไทยเราเก่งมากนะ
อ่า
สามารถที่จะหลอกล่อเด็กที่ไม่อยากจะเล่นยกน้ำหนักเท่าไหร่
<laughs> อ่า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 
<laughs> ให้อยู่กับเขาได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในวันหนึ่งอะไรข้างหน้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าโค้ชแบบค่อนข้างที่จะเก่ง
ครับครับ อืม อืมอืม อืม ครับ
แล้วไก่ก็มองว่า สำหรับไก่น่าจะยากอะไรเงี้ยน่าจะไม่รอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเลือกทางสายบริหารมากกว่าค่ะแต่ก็ทำงานในช่วยเหลือสมาคมมาสักระยะหนึ่งก็
ครับ อืมอืม
ผันตัวเองมาทำงานจริงๆจังๆในหน้าที่การงานของเราแล้วเดิมทีแกเป็นทหารรับราชการทหารอยู่แต่ว่าก็โอนย้ายมาอยู่ที่กรมพละศึกษาค่ะก็นับ
ครับ อืมอืมอืม อืม
ในอายุราชการอะไรก็นับต่อกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เอาทำไมไม่รับราชการทหารต่อครับ
รู้สึกว่าเราอยากลองงานที่เป็นแบบกีฬาจริงๆเป็น
น่าจะ น่าจะตรงกับเราอ่าน่าจะตรงกับเรามากกว่าอืมอืม
feel กีฬาจริงๆเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
นะฮะพอเห็นหลายครั้งเหมือนกันที่พี่ไก่ไปช่วยงานสมาคมบางครั้งเป็นผู้ตัดสินด้วย
ค่ะ ผู้ตัดสินค่ะอืม
อ่า ความรู้สึกตรงนั้นเป็นไงบ้างหลังจากที่ปกติแล้วเราไปแข่งอย่างเดียวพอเรากลับมาเป็นผู้ตัดสินเราต้องมาให้คะแนนอะไรเออมันเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีถ้ามีพี่ๆสื่อมวลชนก็ถามเหมือนกันนะว่าเป็นผู้ตัดสินยากไหม
อืมอืมอืม อืม
ก็แกถามว่าถ้าให้แกเลือกนะเป็นนักกีฬาดีกว่า
อืมอืม เออ
ผู้ตัดสินยากนะคือการตัดสินถูกผิดผ่านไม่ผ่านคืออยู่ที่
อืม อ่า อ่า สายตาเอ่
อยู่ที่สายตาเรานี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ
ต้อง
detail รายละเอียดมันค่อนข้างที่จะแบบแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบในแต่ละตำแหน่งของผู้ตัดสินค่อนข้างชัดเจน
ครับ
สามคนข้างหน้าเวทีมีหน้าที่ว่าคือเหมือนเขายกสมบูรณ์หรือไม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนที่นักกีฬาจะขึ้นมาบนเวทีได้มีตำแหน่งอื่นๆที่ผู้ตัดสินจะต้องเช็คทั้งการแต่งกายทั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืม ครับอืมอืม
คือมัน detail ในเรื่องของเมื่อกี้
มันต้องเป๊ะมาก
ใช่ในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำหนักเหล็กตรงนั้นก็มีผู้ตัดสินนั่งควบคุมอยู่ว่าเป็นไปตามกฎกติกาหรือเปล่าคือผู้ตัดสินในแต่ละตำแหน่งมันค่อนข้างที่จะ
อืม อืมอืม อืมอืม ครับ
ถ้าเราจะรู้แค่นั่งตัดสินอยู่ข้างหน้าเป็นไปไม่ได้เราต้องรู้เกือบทุกตำแหน่งที่มีอยู่ในของกระบวนการจัดการแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมอืม ครับ อืม
ก็ถ้าถามแกนะแกว่าค่อนข้างยากพอสมควรต้องอาศัยประสบการณ์
อืม ครับ
ต้องประสบการณ์เลยแหละเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยจะยุบจะดันจะย่อจะยืดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันนิดเดียวนิดเดียวค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะ
อืมอืม อืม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 เข้าใจอ่าครับผมอืม อืม อ่ามาช่วยเยอะ
มี อาจจะมีการ replay ภาพได้อะไรเงี้ยค่ะก็
อ่า คือเมื่อก่อนมันไม่มีเมื่อก่อนมันต้องสายตาจริงๆนะฮะ
นี่ก็ไม่มี ใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
แล้ว หลายคนที่เป็นนักกีฬาอดีตนักกีฬาก็จะกลับมาร่วมงานกับสมาคมอะไรอย่างนี้แต่นี่พี่ไก่
ค่ะ
เฟดออกมาเลยมาอยู่กรมพละเลยเออ
ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไปตัดสินในแมตช์โอลิมปิกบ้างเอเชียนเกมบ้างซีเกมบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
พอเรามาทำงานตรงนี้ก็เหมือนแบบมันต้องทำงานเต็มตัวเริ่มไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ
อืม อืมอืมอืม อืมครับ
งานที่อยู่ตรงเนี้ยคือมันต้องใส่ใจเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งย้ายมาไก่ย้ายมาอยู่กรมพละได้
ครับ
น่าจะปีที่สี่ค่ะปีที่สี่ปลายปี59
อืม ครับ
เข้ามา ก็เหมือนแบบเราต้องพยายามที่จะต้องเรียนรู้ให้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะว่างานในบทบาทหน้าที่ของกรมพละศึกษาที่เราจะต้องรับผิดชอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะช่วยให้วงการกีฬาเราแบบว่า
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม
ดีขึ้นหรือแม้แต่คนไทยเราออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น
อืม อืมอืม หลายคนยังไม่รู้ว่าพี่ไก่ทำหน้าที่อะไรในกรมพละครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ไก่เป็นผู้อำนวยการกลุ่มกีฬามวลชนค่ะแต่ละหลักๆเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่ารู้แค่บทบาทหน้าที่ของเองในกลุ่มคือมันต้องเข้าใจภารกิจของกรมให้เข้าใจทั้งหมด
อืม อ่าถูกต้อง ครับ อืม
คือกรมพละศึกษาเนี่ยมันมองถึงภาพว่าเราทำอย่างไรจะให้คนไทยเราเหมือนแบบมีสุขภาพที่ดี
อืมอืมอืม
สุขภาพที่ดีก็เล่นกีฬาออกกำลังกายมีกิจกรรมนันทนาการบ้างมีอะไรผ่อนเพื่อผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ยค่ะทำอย่างไรจะให้เขาทำจนรู้สึกแบบว่า
ครับ ครับ อืมอืมอืม อืม อืม
ตื่นมาแล้วก็เออต้องออกกำลังกายนะตื่นมาต้องแบบมียืดเส้นยืดสายหน่อยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอย่างไรที่จะปลูกฝังตรงนี้ได้ซึ่งเดี๋ยวว่ามันค่อนข้างยากพอสมควรว่าแบบ
ครับ อ่าอ่าอืมอืม อืม อืม
คือเอาง่ายๆเพื่อนที่อยู่ในห้องด้วยกันยังรู้สึกแบบว่าชวนไปวิ่งเขายังไม่ค่อยอยากจะไปเลย
ครับ อ่าถูกต้องถูกต้องอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
<laughs> ใช่ไหมเออมันทำอย่างไรจะให้เขารู้สึกเห็นความสำคัญของตรงนี้เนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างยากในความรู้สึกไก่แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้
อืมอืม อืม อืม อืม
เหมือนอย่างตอนนี้ที่กลุ่มเนี่ยก็จะมีในเรื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ต้องเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเราก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยคือแบบว่าอายุยืนขึ้นอ่ะการแพทย์อะไรเราดีขึ้น
ครับ อืมอืมใช่ คนเสียชีวิตน้อยลงอ่ามีอายุยืนยาวมากขึ้น
ใช่การแพทย์เราดีใช่เนี่ยทำอย่างไรให้เขาแก่แบบแก่มีคุณภาพอ่ะเออ
อืมอืม อ่า ไม่ใช่แบบอายุมากขึ้นแล้วแบบโอ้โหเหมือนแบบอะไรอย่างนั้น
โอ้ เออต้องแก่พอ60 ปุ๊บต้องไปหาหมอไม่ใช่แต่ทำอย่างไรจะให้เขาแบบว่าโอ้ยนู่นแหละหาหมอเหรออ๋อสำหรับฉันต้อง 80 up ถึงค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้เขาสุขภาพดีแต่ว่าเราจะบอกว่าอ๋อเกษียณแล้วค่อยออกกำลังกายไม่ใช่
อ่า อืมอืม อืมอืมครับ มันไม่ทันอ่า
มันไม่ทันมันควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แต่ณวันนี้มันเข้าไปแล้ว
ครับ อืมอืม
มันเกิน60เนี่ยมีอยู่10กว่าล้านคนเนี่ยมันมีคนก้าวเข้าไปแล้วทำอย่างไรจะให้10กว่าล้านคนเนี่ยเขามีสุขภาพที่ดีก็มีกิจกรรมที่จะส่งเสริมกีฬาสำหรับผู้สูงอายุอันนี้ก็จะมีในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำอย่างไรให้คนผู้สูงอายุเขา
อืมอืม อืม อืม ครับ อืม อืม
เขาชอบนะคือจากที่เราจัดการแข่งขันเนี่ยเขาจะบอกว่าเออเขาได้มาเจอกัน
อืมอืม ครับ อ่าเหมือนเป็นสังคมย่อยๆอืม
คือว่าเขา ใช่เขาได้ฝึกซ้อมเอาพูดถึงก่อนที่จะมาแข่งในระดับมหกรรมก่อนเขาได้มาเจอกัน
ครับ
ได้มารวมกลุ่มกันอ่ะอย่างเช่นแข่งแอโรบิกมวยไทยแอโรบิกมวยไทยเปิดเพลงเปิดจังหวะเต้นเข้าจังหวะอยู่ด้วยกันอ้าววันนี้มาเจอกันคือเหมือนสังคมเขาไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
อ่า อืมอืม อ่า ครับ อ่า มันไม่ใช่การแข่งขันที่จริงจังมันเหมือนสังคมของเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ
อ่า ใช่ ใช่มาเจอกันเสร็จปุ๊บเอาได้เป็นตัวแทนไปในระดับประเทศใช่ไหมคะ
อ่า ครับ อืม
ก็เจอจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ยค่ะเขามีการรวมกลุ่มกันว่าเฮ้ยจังหวัดนี้จะจัดแข่งนะเออจะได้ไปอะไรเงี้ยเขาบางคือเหมือน
อ่า พบปะไปเรื่อยๆอ่าอ่าอ่า อ่า มันไม่เหงา
ใช่ค่ะ
มาคือมันมีอะไรทำ
จนกระทั่งเหมือนแบบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่โควิดปีที่แล้ว
ครับอืมอืม
คือผู้สูงอายุบางคนถึงขั้นบอกว่าเหงา
อืมอืมอืม
เพราะ
อยู่บ้านเฉยๆเออมันทำอะไรไม่ได้
ไม่สามารถ ที่ออกมาจากบ้านมาทำอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะเขาใช้ก็ยังดีนะที่ผู้สูงอายุเราปัจจุบันใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียเป็นมากขึ้น
ครับ อืม เป็นแล้วเป็นมากขึ้นอ่า
โทรไลน์ไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือม
อ่า ครับ คือพูดง่ายๆคือผู้สูงอายุเนี่ยจะตอนแรกจะไม่ยอมรับก่อนแต่พอติดเท่านั้นแหละโอ้คราวนี้หนักกว่าวัยรุ่นอีกเออเออ
ี อ่า อ่า ใช่แต่ว่าเขาก็ใช้ได้เป็นประโยชน์ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาทำอย่างไรที่จะยังสื่อสารหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันอยู่ใช่ค่ะ
ครับอ่า อืมอืมอืม อ่าพูดคุยได้อ่า
อาจจะแบบว่านัดกันออกกำลังกายเวลานี้พร้อมกันผ่าน
อืม อืมอืม
แอปพลิเคชันอะไรอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอย่างของกรมพละศึกษาเองอ่ะก็จะมีในช่วงของว่า
เออ เออ อืม
ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็จะมีในเรื่องแบบสัก3
ครับ
โมงเย็นจะมีแอโรบิกนะซึ่งสำนักวิทย์ทำอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ดูพร้อมกันแล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมกันได้อะไรเงี้ยค่ะรวมถึงกิจกรรมสำหรับ
อืมอืม อ่า ครับ อืม อืม อืม
เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นทางภารกิจหนึ่งที่กรมพละจะทำยังไงที่จะให้เด็กได้เล่นกีฬาและออกกำลังกายให้ถูกต้องและเหมาะสมกับวัยของเขาอะไรเงี้ยค่ะปูพื้นฐานแกเชื่อว่าพื้นฐานถ้าเด็ก
อืม ครับ อืมอืม อืมอืม
รักกีฬาชอบเล่นกีฬา
ยังไงมันมาเองเออ
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนแบบแกมองถึงว่าอย่างต่างชาติอย่างอเมริกาหรืออะไรเงี้ยทุกวันเสาร์อาทิตย์พ่อแม่พาลูกไปดูฟุตบอลทำอย่างคือมันเป็น
นะฮะ ครับ ครับ อืม อ่า มันเป็นธรรมเนียมอ่า
ใช่ค่ะทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม เราเป็นนักกีฬามานะครับแล้วเราตอนนี้เรามาทำงานบริหารแบบเนี้ยมันต้องปรับตัวเยอะไหม
ยากมากเลยนะคะยากมากเพราะว่าสายที่เราทำตอนที่อยู่สมาคมเป็นเรื่องของความเป็นเลิศ
เออเออเออ ครับ
เป็นเลิศเนี่ย เราแค่ไปดูคือด้วยความสมาคมก็จัดเกมการแข่งขันเป็นระดับแบบว่า
อืมอืม
ระดับประเทศขึ้นมาแล้วก็คัดเลือกนักกีฬาที่มีพรสวรรค์มีความสามารถแล้วก็เรียกเก็บตัวพัฒนาต่อยอดให้เขาแบบไปได้ไกลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืมอืม ครับ อืม อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าพอมาเป็นมวลชนปุ๊บเนี่ยที่เล่นกับประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วแบ่งตามเกณฑ์รุ่นอายุแบบว่าทำยังไงจะให้เหมาะสมกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างยากในงบประมาณที่มีจำกัด
อืม อืม ครับ
ทำอย่างไรจะส่งเสริมให้ได้มากที่สุดอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนโยบายของอธิบดีที่พูดในเรื่องของการส่งเสริมหนึ่งกีฬาหนึ่งตำบล
อ่า
ค่ะคืออันเนี้ย ก็ได้ความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอสำรวจว่าในแต่ละพื้นที่
ครับ ครับ อืมอืม
มีความต้องการอะไรคือเราพยายามที่จะด้วยงบประมาณที่มีอย่างปีที่แล้วเนี่ยช่วงโควิดมันทำให้เราแบบชะงักในหลายๆกิจกรรม
อืมอืม ครับ
มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะจัดซื้ออุปกรณ์ไปให้ในพื้นที่ได้เล่นกีฬาได้
อืม อืม อืมอืม
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการทยอยจัดสรรอุปกรณ์ไปให้แต่ละพื้นที่ได้มีอุปกรณ์กีฬาเล่น
อืม ครับ อืม
อันนี้แกว่ามันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งที่จะปลูกฝังตั้งแต่คือ
อืมอืม
เราอย่ามองว่าคือปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงอะเรามองอะชุมชนเมือง
อืม ครับ
จะได้เล่นกีฬาได้
อ่า
มีทุกสิ่งอย่างมีลานกีฬามีอะไรแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม
ในหมู่บ้านอะในบ้านนอกอะ
ครับ อ่า
เช้ามาไปทำนากลับมามันจะต้องมีช่วงที่แบบว่าเราได้ผ่อนคลายบ้างหรือได้เล่นกีฬาบ้างทำยังไงจะให้เขาออกมาจากบ้านเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมในเรื่องของกีฬาเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พื้นฐานที่ควรจะมีให้เขาเนี่ยแกเชื่อว่าพอมีลูกบอลมีลูกบอลเล่มีเรื่องอะไรไป
อืมอืม อ่า อืมอืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อ่า เดี๋ยวก็จะมีคนเล่นเอง
น่าจะมีคนเล่นค่ะ
อ่านะครับพูดถึงว่าตอนยุคที่เราเป็นนักกีฬากับสมัยนี้ความแตกต่าง เทคโนโลยีรวมไปถึงเวลามันผ่านไป นักกีฬาสมัยก่อนกับสมัยนี้มันมีความแตกต่างกันเยอะไหม ในมุมมองของพี่ไก่
ถ้าถามเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราแบบว่า <laughs> ตรงกันข้ามหรือเปล่าเอาเป็นว่าในมุมมองของไก่เองถ้าสมมติว่าพูดถึงตัวนักกีฬานะ
<laughs> อ่า ครับ อืม อืมอืม
ไก่มองว่าสมัยนั้นในเรื่องของโซเชียลมีเดียยังไม่ค่อยเข้าถึงได้ง่ายเหมือนปัจจุบันนี้
มันก็มีส่วนดี
ใช่มันก็มีส่วนคือปัจจุบันนี้มันดีตรงที่ว่าเราจะเข้าถึงกันง่ายแต่ว่า
อ่า เข้าถึงกันง่าย แต่ก็รับสารง่ายเหมือนกัน
มันก็ง่ายเกินไปอะไรเงี้ยค่ะคืออย่างแต่ก่อนเนี่ยคือต้องบอกว่านักกีฬาสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมุ่งมั่น
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
อยู่ในเกมเพราะว่ามันไม่ค่อยได้
ครับ มันไม่ค่อยมีอะไรมาแบบอย่างมือถือเมื่อก่อนก็ยังไม่มี
ไม่มี
ไม่มีฉะนั้นโฟกัสมันจะได้ที่เดียว
คือสมมุติว่า 4 ทุ่มต้องนอนก็คือต้อง
อ่า ก็นอนจริงๆครับ
คือมีแค่ต้องปิดทีวีแล้วก็ต้องนอนแต่อันนี้เรายังสามารถที่จะโพสต์ Facebook ได้อยู่
ยังเล่นโทรศัพท์ได้อ่า
<laughs> ยังดู TikTok อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อ่า นะฮะ อืม
อาจจะมีตรงนี้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นแต่แกมองว่า
อืม อืมอืมอืมใช่
ด้วยความที่เดี๋ยวนี้ เรื่องของ ตัวนักกีฬาที่เราจะเฟ้นหาเพื่อความเป็นเลิศก็แล้วแต่เนี่ยมันเริ่มถอยเรื่องของอายุลงไปเรื่อยๆยิ่งเราปลูก
อืม อืม
เลือกเด็กที่มีพรสวรรค์ได้ตั้งแต่อายุน้อยๆก็จะยิ่งสามารถที่พัฒนาต่อยอดไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแต่ทีนี้พออายุน้อยปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันก็นั่นแหละเด็กปัจจุบันเนี้ย
มันก็จะมีสิ่งล่อเยอะมากกว่า
ใช่ใช่ใช่คือเขาอาจจะแบบว่ามาตอนประมาณสักป.5
อ่า
ป.6
ครับ
ป.5 ป.6 ก็เล่นไปสักระยะหนึ่งสักประมาณม.1
อืมอืม
ม.2 เริ่มอิ่มตัวคือเขาจะมีความอิ่มตัวเร็ว
อืมอืม ครับ อ่า
เด็ก
เบื่อง่ายเบื่อง่ายอ่า
Gen อาจจะต่างกัน Gen Y Gen Z Gen Z เขาอาจจะรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่เล่นแล้วเขาก็เลิก
ครับ อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืมอืม อ่าใช่
เขาไปตั้งใจเรียนหรือไปทำอย่างอื่นไปเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็น
อ่า อ่าอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย
คือ มันเรียกว่ามันมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะมากกว่าสมัยก่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลยโฟกัสลำบากหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วเราในฐานะกรมพละต้องทำยังไงล่ะครับเราต้องโน้มน้าวยังไง
คือ ในฐานะกรมพละเองไก่มองว่าสิ่งที่อยากจะทำมากที่สุดคือทำยังไงให้คนขยับออกกำลังกายเล่นกีฬาแค่นั้นเอง
ครับ อืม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  อืม
ไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องไปเป็นเลิศ
ครับ
ขอให้แค่ ได้ออกกำลังกายมีกิจกรรมทางกายได้เล่นกีฬาบ้างได้อะไรบ้างเนี่ยแค่นั้นก็พอเพราะว่าไก่มองว่าถ้าเราแบบว่ามุ่งว่าเอ้ยจะต้องเป็นเลิศอย่างเดียวเนี่ยมันคนมันน่าจะแค่กลุ่มน้อย
อืมอืมอืม ครับ อืม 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 อืมอืมอืม อ่า
เล่นให้สนุกเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายดีกว่า
ครับ ถ้าเล่นให้สนุกเนี่ยน่าจะเยอะกว่าแต่ถ้าเล่นเพื่อชนะกันอย่างเดียวโอ้โห
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
มัน
คือชนะเนี่ยไก่มองว่าพอเล่นด้วยความสนุกสนาน
เออ ครับ
เด็กจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพรสวรรค์คือโดดลงสมมติอย่างว่าโดดลงน้ำแค่เนี้ยตัวเองว่ายปกติแต่สามารถที่จะแซงเพื่อนเนี่ยพรสวรรค์เข้ามาแล้ว
อืมอืม อืมอืม ครับ อืม อื
ต่อยอดได้แต่ไอคนที่ยังว่ายเล่นตีขา
ม ครับ อันก็ว่าสนุกไปไม่เป็นไร
เออ อ่าใช่ค่ะ
ขอให้ออกกำลังกายก็พอ
ใช่ใช่แกมองอย่างนั้นว่ามันก็เหมือนเป็นการปูพื้นฐานที่จะทำให้เด็กๆหรือว่าที่จะโตต่อไปในอนาคตเนี่ยเขามีสุขภาพที่ดี
อืม อืม ครับ อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาค้นพบพรสวรรค์ที่มีในตัวเขาที่สามารถจะพัฒนาต่อยอดได้เพื่อจะสู่ความเป็นเลิศอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อืม ครับ พูดถึงโครงการในของกรมพละหน่อย
อืม
นะครับที่เน้นเป็นพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือโครงการของกรมพละตอนนี้มันก็จะมีในเรื่องอย่างเช่นกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติอันนี้ก็จะเหมือนแบบว่าคัดเลือกเด็กที่อยู่ในสถานศึกษาหรือว่าในจังหวัดเนี่ยที่มีความสามารถกีฬาโดดเด่นขึ้นมาก็มาร่วมการแข่งขันกีฬา
อืมครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
หรือว่ากีฬาโครงการอีกอันหนึงก็เรื่องของกีฬาผู้สูงอายุที่แกมองว่าอันเนี้ยคือเรามองว่าให้ผู้สูงอายุได้มา
อืม
ร่วมกัน
อืม
ร่วมกิจกรรมมีความสนุกสนานเพราะว่าเอาอย่างกีฬาเนี่ย
อืม อืม
ณตอนเนี้ยเป็นพันคน
ครับ
แข่งครั้งหนึ่งมาเป็นพันคน
อืมอืม
แล้วด้วยความที่กีฬาผู้สูงอายุมันต้อง60ปีขึ้นไป
ครับ
ก็ คนอายุ60ปีขึ้นไปเป็นพันคนอ่ะ 1,700 คนมารวมอยู่ด้วยกันอ่ะไก่มองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
อืมอืม อืมอืมอืม อืม เยอะมาก
คือเยอะมากแล้วทุกคนที่มานะคะ
อืม อืม
ตากแดดแบบว่า
ครับ
คือขอขานชื่อคือเราก็เป็นห่วงกลัวเป็นลมแดดซะก่อนแต่
อืมอืม อ่า
พี่ๆทั้งหลายก็จะบอกว่า
อืมอืมอืม
โอ้ยแบบว่าคืออยากได้ความเป็นมาตรฐาน
อ่า
คือมาร่วมกิจกรรมทั้งที
ครับ
ได้ใบประกาศก็ยังดีได้เหรียญนี่ถือว่าชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเงินไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอะไรเงี้ยค่ะเขารู้สึกเขาสนุกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นอย่างโครงการกีฬานักเรียนกีฬาผู้สูงอายุแล้วก็มีโครงการสำหรับเด็กเล็ก
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม ครับอืม อ่า อืม อืม
และอีกอันหนึงก็ในเรื่องของ ว่ายน้ำ
อืม
ที่เรากำลังคือที่กรมพละกำลังจะทำก็คือในเรื่องของว่ายน้ำก็คือเหมือนแบบให้ความรู้
ครับ
ทำยังไงให้คือปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องของแบบเด็กจมน้ำตายเด็กอะไรเงี้ยค่ะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้หรือว่าสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการอบรมที่ทาง
อ่า อ่า อืมอืมอืม อืมอืม
สำนักพัฒนาบุคลากรเขากำลังดำเนินการอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เรื่องของการส่งเสริมกีฬาที่เมื่อกี้แกบอกในเรื่องของอุปกรณ์กีฬาที่จะทำยังไงจะให้อุปกรณ์กีฬามันเข้าถึงตำบลให้ได้มากที่สุดเพราะเมื่อปีที่แล้วที่เรานำร่องเนี่ยมันได้แค่878ตำบลเท่านั้น
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
คือด้วยงบประมาณที่มีจำกัดแต่ทำยังไงจะให้มันได้มากขึ้น
อืมอืม อืม
ให้เข้าถึงได้มากขึ้นให้คนได้เข้าถึงกีฬาได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่ไก่ชีวิตส่วนตัว happy ดีหรือว่าวางแผนอะไรไว้บ้างครับสำหรับตัวเอง
ถามว่าตอนนี้ชีวิตส่วนตัวก็ดีค่ะดีแต่ว่าก็จะมีในเรื่องของการทำงานนี่แหละค่ะที่เราจะต้องมาคอยปรับอยู่ตลอดเวลาเพราะ
ครับ อืมอืม ครับ
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยค่ะว่าเรื่องของโควิดเข้ามารูปแบบการจัดกิจกรรมเปลี่ยนไปทำยังไงจะยังเข้าถึงประชาชนได้แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะดีขึ้นตรงที่ว่ามันทำให้คนแบบเริ่มสนใจในเรื่องของโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้น
อืมอืม ครับ อืมอืม อืม อ่า ครับ
การเข้าถึงก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการติดตามหรือว่าการออกกำลังกายผ่านพวกเนี้ย
อืมอืม ครับ
หลายๆ
อ่า
หลายๆองค์กรหลายๆสำนักก็ให้ความสำคัญแล้วก็เชิญชวนให้คนมาร่วมกิจกรรมที่แบบว่าอาจจะหลีกเลี่ยงจากช่วงโควิด
ครับ อืม
พอหลังจากโควิดแล้วมี
ครับ
step ต่อไปเราจะทำอะไรก็จะเป็นแผนการทำงานว่าในแต่ละสถานการณ์ที่เราเจอมันควรจะเป็นยังไงอันนี้เป็นเรื่องของการทำงานที่จะต้องคอยปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามากกว่าค่ะ
อืม เห็นว่าช่วงโควิดเห็นกรมพละเนี่ย
ค่ะ
มีแคมเปญออกมาเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
ว่าออกกำลังกายอยู่ที่บ้านก็ได้ทั้งนู่นนี่นั่นก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับหลังจากที่ถ้าสมมติว่าสถานการณ์คลี่คลายลงในช่วงโควิดเนี่ยพอสถานการณ์คลี่คลายลงมันมีงานอะไรที่กรมพละเป็นแม่งานแล้วต้องรับผิดชอบบ้างไหมครับ
ถ้าสมมติว่าสถานการณ์คลี่คลายลงก็มันก็น่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินการจัดกิจกรรมกีฬาที่ส่งเสริมการ
หลักๆอืมอืม อืม
อย่างการแข่งขันอะไรพวกนี้ก็ยังจะต้องดำเนินต่อไปนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอหลังจากเราเจอผลกระทบในเรื่องของโควิดเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม ครับ
อาจจะต้องคิด
อืมอืมอืม
กิจกรรมใหม่เข้ามาเพื่อที่ใช่เพื่อรองรับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำอย่างไรที่กีฬากับการท่องเที่ยวการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าปัจจุบันนี้พอโควิดเข้ามาเรื่องของเศรษฐกิจก็
เพื่อรองรับอ่า อืม อืม อืม
drop ลงไปด้วย
อืมอืม
ทำอย่างไรกีฬาเนี่ยมันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับในพื้นที่นั้นได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราต้องมาคิดวางแผนว่าในอนาคต
ครับ อืม อืม อืม
เราจะทำอย่างไรให้มันไปด้วยกันได้ทั้งกีฬาการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับสุดท้ายนะครับพี่ไก่ครับมีอะไรฝากถึงแฟนคลับของเราไหมผมว่าผมยังคิดว่าคนหลายคนน่าจะยังไม่ลืมพี่ไก่แน่นอนนะครับฝาก
ค่ะ
ถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ <laughs> ค่ะจริงๆจริงๆแล้วก็สำหรับแฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามยกน้ำหนักนะคะก็
อืม อืมอืม ครับ
ถามว่าไก่อยากฝากอะไรไก่ก็อยากฝากให้ทุกคนแบบออกหันมาออกกำลังกายให้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงโควิดนี้ด้วยก็ให้ดูแลสุขภาพกันให้เยอะๆค่ะเรื่องของการรักษาความสะอาดล้างมือเจลแอลกอฮอล์อะไรก็ดีการใส่แมสออกไปข้างนอกก็เป็นสิ่งที่ยังจำเป็นอยู่ค่ะเรื่องของการรักษาสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือในเรื่องของกีฬายกน้ำหนักเองนะคะก็อยากฝากให้ทุกท่านแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่แล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอยู่ก็อยากให้ฝากให้กำลังใจไม่ใช่เฉพาะกีฬายกน้ำหนักก็ขอให้กำลังใจทุกๆชนิดกีฬาด้วยค่ะ
อืม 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 นะครับสำหรับวันนี้ครับ Sport Talk with กูรู หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณ 4 ทุ่มเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ